สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะ 2 มีรายการใหม่ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 มาแนะนำกันค่ะ รายการนี้เปิดพื้นที่ให้พิสูจน์ปัญญาของทุกคนค่ะ เพื่อก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาบอกค่ะ อดใจรอแป๊บหนึ่งเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงรายน่านตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีเมฆกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วและชลบุรีทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรภาคใต้มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง30% ถึง 40% ของพื้นที่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมคะรายการใหม่ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 รายการปัญญาปันสุขค่ะ รายการนี้นะคะมีพิธีกรคือเจ้าพ่อเกมโชว์คุณปัญญานิรันดร์กุลค่ะ แล้วก็เปิดให้ผู้ที่มีอาชีพต่างๆเนี่ยร่วมรายการพิสูจน์สติปัญญาในการปันสุขให้กับตัวเอง ด้วยการโชว์ความถนัดในอาชีพนั้นๆ แล้วก็ผ่านโจทย์ภารกิจที่รายการได้ตั้งเอาไว้ ใครที่พิชิตโจทย์ได้นะคะ ก็ได้รับของรางวัลไปเลย ซึ่งเกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณนั่นเอง ให้คุณมีกำลังเดินต่อไปได้ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ รายการปัญญาปันสุขทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 พลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ